สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินนะครับผม วันนี้ครูอ้วนนะครับ จะพาพี่น้องมาดูนะครับ เห็นหลายคนนะครับ กำลังให้ความสนใจกับอุปกรณ์ในห้องน้ำนะครับครูอ้วนก็คือกันนะครับ เพราะว่า นี่ได้มาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นห้องน้ำใหม่นะครับ อันนี้เป็นที่บีบยาสีฟันนะครับ พี่น้อง สั่งจากลาซาด้านะครับ คนส่งน่ารักมากเลยนะครับ
นี่ไม้บรรทัดอยู่นี่
เอาเลยครับ ครับ พัดนี้ใส่แทนมีดได้เลย น่ากลัวมาก เด็กน้อยประถมโรงเรียนครูอ้วนห้ามใส่เลยนะครับ ฟุตเหล็กแบบนี้นะครับนะ เพราะว่าอันตราย อุ๊ย อันนี้เป็นชุดสามแก้วสามใบนะครับพี่น้อง นี่ ไอ้กะของครูอ้วน ครูเอ๋ แล้วก็ของแม่นะครับ แม่ไปบ้านเซย ไปบ้านเร็วนะครับ นี่ใส่ ในนี้ใส่แบบมีโฟมอะไรมาด้วยนะ ดีอยู่นะ นี่หมดแล้ว อ๋อ ครูอ้วนสั่งสีเทาไปนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่มีลิ้นชักพร้อมเด้อ นี่ของอีโคโค่นะครับ เฮ้ย มันแม่นบอกว่า ไม่น่าจะนะ <laughs> หลายนี่ละติดแล้วนะครับผม เอาเก่าแก้วใส่ ไหนลองเบิ่ง แก้วใส่ นี่มันจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างหลังนะครับ นี่มีแม่เหล็กอยู่ข้างหลังนะครับ แก้วสามใบพอดีกับแปรงฟันนั่นแหละ แก้วมันจะคว่ำลงแบบนี้นะครับ ครับผม สามใบ บ่เหียนะครับเนาะ แล้วตรงนี้ใส่เป็นหลอดยาสีฟันนะครับ เนี่ย เป็นหลอดยาสีฟัน แล้วเวลานั้นเขาก็กดนะครับ มันจะช่วยบีบนะครับ เนี่ย กดนะครับ อันนี้ก็ไว้ถ้าเสียบ อันนี้ก็วางของได้นะครับ ถึงๆ นะครับเนาะ แล้วก็จะมีลิ้นชักนะครับ ลิ้นชัก อุ้ย มันไม่หลุดนะพี่น้อง ไม่ใช่กิ๊กก๊อกนี่ ดีอยู่ ดีอยู่ ไม่กิ๊กก๊อกหรอกนะครับ บ่แม่นหลุดออกบ่อยๆนะ ง่ายๆนะ อันนี้ดีอยู่นะครับ ครับ แล้วก็จะมี อันนี้เอาเสียบไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากมันได้ใส่ ก็จะมีเทปใสนะครับ ติดนะครับ เขาบอกว่าให้เราเอาใส่ไปก่อนนะพี่น้อง อันนี้นะครับ นี่ครับ ให้ใส่ไปในรูนี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลอกออกไปติดก่อนนะครับ ลอกออกไปติดก่อนนะครับ นี่ ลอกออกไปติดก่อนแล้วค่อยๆเอานี่ใส่ที่หลังนะครับ เดี๋ยวครูอ้วนทำให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ มันจะมีลูกศรบอกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อนนะ พี่น้องตามมาเลยครับ นะครับเดี๋ยวครูอ้วนจะติดตรงนี้ แล้วก็เอาทิชชู่มาเช็ด ครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ พี่น้อง ก่อนที่เราจะติด เช็ดทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวมันติดไม่อยู่ เสร็จแล้วนะครับเนาะ เขาก็เอาไปกะ เนี่ย ผ้ากินหัวมึง เลยล่ะ ไม่ใช่ละโอ้ เช็ดกัน นะครับ อันนี้ใส่ แล้วก็เอาไปติด ประมาณนี้ไหมครูเอ๋
อืมพอดี
ประมาณนี้ไหม
ครับ ติดเลย
หรือว่าจะประมาณนี้มันต่ำพูดป่ะ
ตามไปประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะ
อืม
อ่ะ เสร็จแล้วพี่น้องก็ เนี่ย อันนี้มันหลุดที่ดีไหมเว้ยมันพันได้ติด นะครับ นี่เอาใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเช็ดอีกรอบนึง นะครับ เสร็จแล้วลอกออก ลอกออกเลยนะครับ บัดนี้อย่าให้มันหลุดด้วยพี่น้อง หลุดแบบนี้มันติดบ่อยู่ด้วยบัดเนี้ย นะครับ ลอกออกเลยนะครับ ของเพิ่นมาวันนี้เราก็ติดเหมือนกันวันนี้ นะครับผม เอามือประคองไว้จักหน่อย แล้วก็ กะเมืองประมาณนี้ไหมครูเอตรงนี้ไหม
อ่าโอเค
โอเคเนาะ
อ่าฮะนำเลย
เดี๋ยวกะก่อน ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เกินนะครับ พอติดไปแล้ว ให้เขายกออก แล้วเขาก็เอามือลูบนะครับ มือลูบดีๆเอาอันนี้เบี้ยวหน่อยนึง <laughs> ติดไปแล้วนะครับเนาะ นะครับอันนี้เอามือลูบนะครับ เอามือลูบ
สงสัยมันเบี้ยวตอนเขาหยับ
อย่างนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้วเราก็ เอาใส่คืนเข้าไปนะเสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วจบ นะครับนี่ อันนี้ยาสีฟันเนาะมาทดสอบด้วย เดี๋ยวบีบให้มันไหลมา ก่อน น่าจะทำแบบนี้แหละนะ อ้วนว่านะ เอานี่ออกนะครับ แล้วก็หมุนตัวเนี้ยใส่เข้าไป นะครับ โอ้หมุนในทิศทางนะครับพี่น้อง นะครับ หมุนทางไหนก็ไม่รู้โอ้หมุนทางนี้ นี่นะ เฮ้ยหมุนถึงแล้วถึงแล้ว หมุนหมุนหมุนไปเลยนะคะพี่น้อง น่าจะอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะใส่ยากเดี๋ยวเรามาลองแปรงฟันกันดู
อืม
มันจะมีที่ไว้แปรงสีฟันด้วยไว้ตรงนี้นี่นะ
อืม
แบบนี้นะพี่น้องนี่เอาลองแปรงฟันดูจูด เอา งั้น
อืม
เอาก็แปรงฟันเลย แต่ว่าผู้วันแปรงแล้วนะครับอ้าวก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องของอีโคโค่น่ารักอยู่นะครับผม อันนี้เอาใส่พวก เวลาเขาอีอาบน้ำนะอุ้ยแหวนสร้อยนาฬิกาข้อมือเราใส่นี่กันเขาก็อาบสินะ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จะมารีวิวอะไรคอยดูครับพี่น้อง สวัสดีครับ